วมญาติ ไม่แล้วอันนี้ไวเลสเนี้ยเราไม่ได้ใช้เลยแบตจะหมด
พี่ว่าเน้นให้หน่อยนะ
ได้เดี๋ยวขอชาร์จแบตไปด้วย
ตั้งราคาเป็นราคาสูงเลยเนาะ
เข้าปะ ดูไงว่าเข้าไม่เข้า
มีเธอ
มีเธอคนสวยเสียงเบาค่ะ หน้าไปหัวอะไรมาน้องมี
ใครที่อยากได้รองเท้านะครับผมขออนุญาตชี้แจงตรงนี้เลยชาวอยุธยา
ไปไหน
เดือนหน้าวันที่ 6 เจอกัน
4 ถึง 8
เอา4 ถึง 8ยุทธยาเซ็นทรัลยุทธยาเจอผมได้ที่4 ถึง 8ออกบูธที่อยุธยานะครับรองเท้าราคาจึ้งๆช็อปร้องไห้แค่นั้นพอ
เขาจำ ด้วยนะ
แซมบ้านิวบาลานซ์มีทุกอย่างมีทุกอย่างที่ทุกคนต้องการมีทุกอย่างจริง
เปิด
เออ เพราะว่าอะไรเพราะที่นี่คือ Secret Store จำไว้
มันจะดี
หมดเวลาค่ะ
พบกับมีเธอมีเธอร้องเพลงให้หมามาฟัง
ชาวอยุธยาเตรียมตัวนะใครอยู่อยุธยาเตรียมตัว
นาราอยู่อยุธยาจ้า
ไปไหนคะ
นาราเคปว่าเธอ
ไหนมีเธอร้อง
อยุธยาแล้วอะไรอีกนะ
แต่งแต่งแต่งดิแต่ง
น้องเออน่าอยู่หน้าแจ้งต้องแจ้งแต่จังหวัด
แต่งแต่งไหนไปโชว์พี่
เสียงไม่โอเค
แล้วก็พิโลเดี๋ยวเจออีกรอบด้วย
อ่ะไหนมีเธอ เวลามีเธอนอนมีเธอชอบร้องเพลงอะไร แต่งแต่งแต่งร้องให้พี่ๆฟังเร็ว แต่งแต่งแต่งก่อนแต่ง
ไม่มันติดจริงป่ะถามจริง
ไม่สะท้อน
แต่งแต่งแต่ง ลองดิ จัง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 
เสียงสะท้อน
จัง
อันนี้เสียงอะไรอ่ะ
เจ๋งนี่
ยุทธยาวันไหนวันไหนนะคะพี่บิวยุทธยาวันที่
4 ถึง 8ค่ะ
วันที่4 ถึง 8ที่เซ็นทรัลนะครับ ที่เซ็นทรัลยุทธยานะ
นี่ขายของให้ยาลีแล้ว ขายยาสี
เราจะออกบูธกับทรงหนาสนิเกอร์นะเราจะไปกันสองร้านก็คือซีเอสโตแล้วก็ทรงหนา
ขายยาสีฟันให้ยาลีแล้ว
และ กำลังเชิญรถซิ่งเอ็กยุทธยาอยู่รอคำเชิญ
แล้ว แล้วทำไมเล็บไปทำกินในนี่แน่เลยนูเทลล่ากับไอ
เชื่อเถอะว่าราคาผมไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง
เล็บเลอะช็อกโกแลตดำปีเลย
ใช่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 เพราะไอ้เบิร์ดให้ถือไม่ได้ป้อน
หน้าน้องโรม
เอง
อ่ะเร็วอ่ะร้อง
ตามสิมีเธอแป๊บนึง
ร้องเพลงร้องเพลง
มันเห็นมันเห็นมันกดตามไม่หยุดนะ
ร้องเพลง
กดอะ
อ่ะร้องเพลง
อ๋อไม่มันใช้
อ่ะร้อง
เสียบไม้อันนู้น
ร้องเลย
เสียง
ร้องแต่งไม่ต้องกด แต่งแต่งไม่ต้องกด แต่งแต่งก่อน ช้างช้าง ช้างช้างที่อย่างเงี้ยไม่ร้องนะ
แมว ทดสอบไหม
ทดสอบระบบเหรอ
ไม่กินนะนี่กินไม่ได้นะ กินไม่ได้นะอันนี้
หนักหนักหนักเดี๋ยวแตก
ดูคน สวัสดีทุกคนครับ ผมชื่อชยพลสิทธาชัย เจ้าของร้าน Secret Store
ก็ได้บอก
จดทะเบียนการค้าแล้วก็เสียภาษีนะครับ ใครซื้อรองเท้าสามารถออกไปกับภาษีได้ ทุกคู่
ทำไมไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเดินขาชีแล้วนะ
ใช่
ทำไมทุกคนทิ้งเบิร์ด มาอยู่ที่นี่เอา
เขาแบ่งหน้าที่กันทุกคนไม่จริงพี่เป็นคนแบ่งหน้าที่บอกว่าให้เบิร์ดอยู่ไลฟ์
โอ้ยมามานั่ง
ใช่คือเราอยากฝึกเบิร์ดให้แบบ
ก่อน
มานั่ง
แข็งแกร่งเข้าใจปะ
มานั่งแล้ว
บ้านนี้มี
เขาก็ไลฟ์อยู่ตอนนี้
ไอ้เบิร์ดอะไรอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
เขาขายมีคนดูเขาอยู่นะ
บ้านนี้มีรัก
คนดูเป็นร้อยอยู่นะเบิร์ดนะ
อบอุ่นมาก โรเบิร์ตคือ
เออ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโรเบิร์ตเนี่ยถู
มามามาพี่เก่งทำงานมาแล้ว
กอะไรดีวะ ถูกทรงหนา train มา ถูกแบบว่าร้านรองเท้า train มาเบิร์ดอยู่ได้เบิร์ดสามารถทำได้
เขาขายเก่งอยู่นะไปเห็นอ่ะ
หยิบมาแล้ว
ตอนเนี้ย
เขาหยิบมาแล้วพี่เก่ง
ไปดูมา
มา
ที่ไปดู
น้องดูเหงา
อันนี้ปกติไม่เคย
มันขายได้มันเนี่ยคือเอาจริงนะ
เล่นอ่ะ
ผมจะบอกให้นะ ต่อให้คนดู10คน20คน50คน100คนน่ะ
ขายได้ใช่ไหม
ยอดขายมันคือคนที่ซื้อเว้ย ถ้าเกิดเราปักตะกร้าเมื่อไหร่เป็นคนที่ซื้อ เขาซื้อเสร็จเขาก็ออกเขาซื้อเสร็จเขาก็ออกอยู่อย่างนี้ไม่มีใครแบบว่าคาตะกร้าแบบว่าอยู่เป็นพันคนตลอดเวลาไม่มี นอกจากคนดังแบบว่าอย่างงี้อย่างเงี้ยคนดังไง ผมมันแบบว่าระดับอบตอะไรเงี้ยเข้าใจปะ มันก็สู้ภูทรไม่ได้ไง
ติดกิ๊บสวยเหรอมาติดให้ไหม สวย เอาหมวกไปเลย อย่าเพิ่งสวยมันเป็นกิฟต์
ทำไมมันอยู่บ้านนี้แล้วผมเสีย
เบิร์ดต้องได้โบนัส
อุ้ยสวยเอาปลาเหรอมาติดปลาให้
อะไรวะ
น้องจะเอาปลาใช่ไหมติดปลา
ทุงทุงทุงซาคูลา
โอเค ปลาแล้วไหนอีก
แปลว่าอะไรอ่ะ
ปลาหมึกปลาหมึกอันนี้
ขอเสียงดังๆให้โรเบิร์ตหน่อยได้ไหม
ปลา ทำไมไม่ติดวะ เราเนี่ยเป็นยังไง
ต้องขอกำลังใจให้โรเบิร์ตใช่ไหม
ฮะ
ขอกำลังใจให้น้องโรเบิร์ตหน่อยได้ไหม
จอร์ดให้ เขาบอกจอร์ด
จออีกแล้ว
อันนี้จอร์ด
มีจออีกแล้ว
น้องจะติดจอร์ดเหรอ จอร์ด
นี่
นี่ด็อกมีด็อกด้วย
รู้เลยเหรอ คือขับมันนี่คือรู้เลยใช่ป่ะ ได้ไหม พี่จู่รู้ป่ะได้ไหม
ใคร
ที่พูดว่าได้ไหม
ไหน
ขอเสียงดังๆให้โรเบิร์ตหน่อยได้ไหม ได้ไหมอ่ะ
เบิร์ด
ด็อกได้ไหม
เสียงไม่
อ๋อ
ได้ไหมด็อก
ที่ใน YouTube เหรอ
นี่ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาเหรอ
เอ้าไม่ดูเว้ย
ไม่รู้ไม่ได้ดู
ดูดิ
ไหน
นี่เขาขังมาเต็มไปเลย
ตลอดเลยอ่ะ
อันนี้ใส่หมวก
ได้ไหม
อ๋อนึกออกแล้ว
นึกออกยัง
อันนี้
นึกออกยัง
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ที่เขาร้องเพลงอ่ะ
เออเออเออนึกออกแล้ว
ก็ได้ไหม
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ตลอดเลย
จะด่าแบะเขา
อันนี้อะไรอันนี้กุ้ง
นึกออกแล้วคน
สวย จับกุ้งหน่อยจับกุ้งให้ดูหน่อยจับ
จับกุ้ง ไว้
ไหน
กุ้งให้ต้น
โพสคลิปวิดีโอเท่าไหร่อ่ะนี่ที่ไปงานอีเวนต์เขา ซื้อได้แต่ก็ถามเน็ตโยมา
หมายถึงว่าที่ไปงานนี้
ปกติเท่าไหร่
สามคนก็ถ้ามีพี่ก็แพง
ปกติคน
นึกไม่ออกเออเพิ่งนึกออกทุกคน
หน่อย
เอา
เอาเป็นไร
ฉันเรียกไปห้านะ
ไปเลย จะเอาอะไรนี่ปลาดาว
ไม่อะ
อันนี้หอย
พี่จุ๋มหยุด
อันนี้หมาอันนี้ปลาหมึก
กินน้ำอัดลมไม่ธรรมดา
อ้าวผมของจริงป่ะผมกินขวดเนี้ย
กินเป็นดีด
มันรู้ตัวไง
แต่หุ่นผมแบบว่าไม่ได้นี่นะเอาโท
อะไรเนี่ย
ขอเสียงดังให้โค้กซีโร่หน่อยได้ไหม
ใครติดให้ น้องเมีย
มีใครติดผมอะ
ว่าคันหัว
พี่แจ๊คไง
เอาสวยๆก่อนดิ
อะ
เอา
อยู่พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดพี่แจ๊ด
แจ๊ค
ฮะ
ปังมากเขาบอก
แล้วผมมาพูดไลฟ์ตลอดรู้ป่ะคนดู
ใครนะ อะไรนะ
ผมจะพูดตลอดว่าขอเสียงดังให้คนที่กดจ่ายตังค์หน่อยได้ไหม
อะไรอ่ะเหนียวนี่
เซ็นทรัลอยุธยาพี่บิวตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ฮะอะไรนะ
เมื่อกี้ฟังไม่ทัน
ตำแหน่งยังไม่แน่ใจครับแต่ว่าวันที่คือ confirm แล้วนะวันที่
4 ถึง 8 ค่ะ
4 ถึง 8 4 ถึง 8มิถุ
มิถุนา
นาก็คือเดือนหน้า
4-8 มิถุนายนนะ
4 ถึง 8มิถุนาผมไปออกบูธที่เซ็นทรัลนะครับอยุธยานะครับแล้วก็จะมีต่อหลายจังหวัดมากปีนี้นะเรา run ออกบูธยาวๆเลยยันเชียงใหม่เชียงรายมีทุกจังหวัด
อืม
ไม่ต้องกลัวรองเท้าจะไปถึงทุกที่ในราคาที่แบบว่าต่ำกว่าป้ายทุกคู่
ดีเนาะ
เร็ว
นี่อะไรของใครเนี่ย
เตรียมเจอเลยอยุธยา
เจอได้เลยครับ
แล้วฉันจะพายกระเป๋าไปไหนวะชีวิต
อย่าตกนะพอ
เราเป็นผู้หญิงนะ
สาวอำเภอผักไห่
เราต้องติดสวย
แม่ลีไปไหนแล้วอะ
อันนี้ใส่หูไหม
คุยโทรศัพท์อยู่
อันนี้ใส่หูไหม มันรู้ตลอดมันรู้เดี๋ยวนี้มันรู้
โฆษณาโกดังต้องเข้าเอ้ยโค้กเหรอ
ๆอันนั้นไม่ใช่กิ๊บ อันนั้นต่างหูติดหู
กบจริงเหมือนกบจะไปไหนพี่สุ
เอาออกตลอด
พี่สุ
หู
นี่
ไม่ใส่ไง
คิวมายืนเร็ว
เป็นกระเทยไม่ดีเลยเนาะอกหักบ่อยบ่อย
นั่นไม่ใช่ไอคิวแล้วค่ะ ไอคิวตอนนี้ปังมาก
อันนี้
จำพี่จุ๋ม
มานาไหม
จ้าพี่จุ๋ม เรียกเฉยๆค่ะคุณสุ ขายขำมาก
กระเทยประสาทคนนี้เป็นของคุณแล้วนะคะ
ไอคิวหา คิว
น้องปอยปิงจีเน็ตค่ะ
อันไหนที่ปลา
พี่เห็นเขาทำอยู่ในอันเนี้ย
ไหนเอาปลา
ไม่ใช่
ไอคิว
ปลา เชอรี่
กิจกรรมมีพูด หลายมากเลือกฟัง มีเธอสนใจทางนี้หน่อยค่ะ น้องถิงถิง ถิงถิงไปเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
เอาหมาให้เพื่อนหน่อย
นาทีนึงก็พอ
เนี่ยหาด็อกหาด็อกให้เพื่อนหน่อย
ทิ้งทิ้งไปเข้าห้องน้ำอยู่
อ่ะไหนหมาอีก ไหนไหนหาดิ
เดี๋ยวเขาจะไปเรียนภาษา จีนนะทุกคน ตอนนี้รอคุณแก้มทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ รอคุณแก้มทำโปรอยู่นะคะ
ปลา
ไอคิวไม่มีแฟนจะมีอกหักได้ไงเขาบอก
ให้เจิ้นเหรอ
เอาด็อกให้หนูหน่อย
อยากเห็นฟิว คิวมีแฟนจะเป็นแบบไหน
เป็นบ้า
เอา
โลชั่นหนูตั้งไว้กี่อันอะ
เดี๋ยวก็จะโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
หอยอยู่ไหน
ขอพิกัดคาดผมมี
มาน้
มินนี่ได้ไหมคะ อ๋อของไหนเหรอ
คะ
พิกัดที่คาดผมไม่มี ดิสนีย์
นี่เดี๋ยวใครซื้อโลชั่น10ขวด เดี๋ยวให้ใบนี้เลย เอาไหม
วี
โลชั่น10ขวดลดราคาให้ด้วยแถมมีของให้ด้วยแต่ว่ามีแค่9คนที่จะได้ เอาไหม
10ขวด9คนเท่านั้นที่จะได้
ยังดีนะเนี่ย ดูดิ เขียนว่านางร้ายไหนน่ารักไหม
น่ารักกระเป๋าเครื่องสำอาง
ใช่
ใส่ได้เยอะอยู่นะ
ใช่
นี่แหละพกทีเดียวจบเครื่องสำอาง
ของนางร้ายนะคะ
สบู่ถ้าเป็น20ไหวเปล่า
ไม่ไหวสลับของได้ไหมแก้ได้ใช่ไหม
กระเป๋าเครื่องสำอางอย่างดี ข้างในมีตัวล็อกอย่างนี้ไว้ ล็อกแปรงไว้แล้วก็
ได้ยกค่ะ
ใส่ห้องนี้ได้ กระเป๋าสวยค่ะ
ำเก็บเก็บเก็บ
กระเป๋ามินิมอลคุสุ10ท่านเท่านั้นที่จะได้ไปโอ้9เท่านั้นค่ะ
เปลี่ยนสลับกัน
เก็บไม่หมดเลยมัน
แต่ว่าที่จะเปลี่ยนของมึง
ทิ้งทิ้งเขาบอกว่ามู่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้
ลบแล้วทำใหม่
จุกของได้เยอะอยู่เนาะ เขียนว่านางร้ายนะคะคุณพี่
อะไร
ตกใจหมด
น้ำขึ้นให้รีบตัก แต่ถ้าผู้ชายทักให้รีบตอบ
อยู่
วออ้ายมู่
เดี๋ยวให้ชมพู่โทรไป
อยู่ในความสงบ เธอยิ้มหวานหน่อย
พี่เก่งพี่เก่ง เป็นไง
เธอรอของก่อนนะแป๊บนึงนะ
อันนี้ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร
ดู เขาจะให้ผมเด่นกับเขา มีเธอชอบ อ่ะหิ้วกระเป๋าให้
ให้คิวกระเป๋าหน่อย
อุ้ยอุ้ย มาค่ะ
เด็กโดนฟาด เอายัง พร้อมยัง
ใส่นี่พูดใส่นี่
อ่ะพูดฮัลโหลฮัลโหลนี่
พูดใส่ไมค์เร็ว
ฮัลโหลเร็วฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล โอเคจบเฮ้ย
ๆพูดโหล มีเธอ เรียกป้าบุ๋มป้าบุ๋ม ป้าบุ๋ม
แมวนี้แมว
อ่ะทำเสียงแมว
เดี๋ยวปิดกิจการแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ให้มันตั้งหลักให้เรียบร้อยก่อนแป๊บนึงนะคะทุกคนอ่ะไปปิดก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เดี๋ยว